เอาตำพริกแหลกอยู่ตัวล่ะ
ครับพี่น้อง
ว้าย
คือคนอยู่บ่ได้หั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนั่นแล้วพ่อ
เอาสิ
นายเอ็ดดี้ครับ
เฮ็ดกินแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องผู้ใดบ่
พ่อเคยกินแล้วบ่
เคยกินแล้ว
แม่นบ่เป็นจั่งใด
ใครบ่เคยกินฝีมือเรานี่ ผิดหวัง หาโอกาสเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ซื้อเนื้อมาเด้อมื้อแลงเราจะก้อยสู่กิน
เนื้อเนื้อยัง
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวมา
อุ้ยก้อย
บ่กิน
ก้อยเนื้อหมา
บ่กินเนื้อหมาเรากินแต่เนื้องัว แล้วก็ถือถือไฟบ่ได้เด้ไรเนี่ย
เป็นหยัง
ว้ายผิดตามเลยแล้วบ่กินเลยเหรอ
ไม่ชื่อ
ถือ <laughs> ไล่นี่เองมา ถือไฟโพงเลย โอ้ใส่มะเขือเทศ
โอ้
พนมมือก่อนจ้ะ
สุดยอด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 
พนมมือพ่อ
ฮะ
ประเทศ
แล้วก็ มะเขืออันใบที่ มะเขือเทศ
นี่ โอ้ หมดหน่วยแล้วบ่นั่น พ่อ
ผู้ใดเอาอย่างมานี่
อันใบบักลิ้นฟ้า เพิ่นจะมากินกับตำบักหุ่ง อันไปเหี่ยวนั่นล้างมือบ่ก็ว่าอันมาบีบมะนาวกวนๆโอ้ยนอกกูแต่นอนเนาะ
นี่แซ่บบ่แซ่บอยู่หม้องนี้
อุ้ยอุ้ย
อู้
บ่บ่บ่
ยังลูกตรงเนี้ยเหรอครับ
บ่อันคิดพ้อตอนไปเหี่ยวแหมก็ยังบ่ทันเห็นล้างมือมันบีบบักนาวใส่ตำบักหุ่งนี่แหม
เติมความนัวเนาะ
โอ้ยเนาะ
เติมความนัวด้วยกัน
โอ้ย
อย่าหลัวห
อย่าว่าใส่หมดเถอะ เอาใส่หน่อยเถอะ
อันนี้จ้า โอ้ยคุณจะออกไปดิอันรถ คันไหนพอ
เออ
ยิงไหนวะ
ำแม่ต้มไก่
อ๋อเพราะเขาจะออกเที่ยงคืนเนี่ยกลับบ้าน
ดูแล้วแต่ว่าคันนี้ไม่น่ามาจอดไงเดี๋ยวมันออกไม่ได้กันนี่ลูก
โอเคจ้า
ใครบอกว่าออกไม่ได้กันผมบอกทีไรผมได้กันทุกทีนะ
เดี๋ยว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 อีหยังได้ยัง
แต่กินข้าว
โอ้ยเนาะ อีกแล้ว สองงาขามอีกแล้ว
หลายเด้อน่ะหลายเด้อน่ะ หลายเด้อน่ะ
ออกไปบนน้องลูกผู้ใดนั้น
ผมไม่เลอะผมไม่เลอะ
ไม่รู้
ผมไม่ทราบ
ไม่รู้ ที่เราเอาสารมาปลูกกินนี่ก็ดีเด้ เอาอีกก็จะไปเอาอันนั้นมากินนี่แหม
บ่บ่
เนาะ
ย่านใช้ กินน้ำเงินนี่
ไม่ได้อัดกระรถอัดกระรถ
ฮะ
ไม่ได้อัดกระรถ ไม่ได้อัดกระรถ
บ อ๋อ อรรถรส
บ่ได้อัตรส
อัดครส
บ่ได้อัดชูรสเอ้า
บ่แม่นแล้ว
แล้วเราบ่นี่แล้วเราบ่นี่ แล้วแล้วเอาตักใส่ถ้วยบัดนี้
โอ้คือตำบักหุ่งเลย
น้ำลายหน่อยอุปาดพี่น้องสีสัน แต่ว่าเส้นบักหุ่งนี่ของฉัน
ของฉัน
ร้านกูตำบักหุ่งตัวละ
นั่น
คืออยู่ได้คือตำบักหุ่งอยู่ได้บัดนี้เอาอย่าเอาโคกไปพี่เอาถ้วยพี่แม่โอ้ย
ชิมมาชิมมาชิมมา
บ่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 ซิมดอกเดียว
สาธุบุญคุณพ่อ
เดี๋ยวเบิ่งพอตำเบิ่งแน่บ่พอซิเบิ่งแน่
นี่นี่ให้พ่อแหลมชิม
ไปแบ่งให้พ่อแหลมซิมนำ
โอ้อัตรสมา
อัตร
เออ ได้ คลิปผู้หนึ่งพอดี
แปดนาทีบ่
เออ
เป็นไงพ่อคือเห็นหน้าฉัน
วางไว้วางไว้แล้วก็จกเอาเข้า
เอาตักส้ม
โอ้ย
ตำส้ม
เขาจะเอาถ้วยได้ใส่ต้มไก่
ส้มอีหลี
เออ เอาเขาจะเอาได้บัดนี้
คือเป็นห้นๆ
เอา
นะ
พ่อแหลมกินกับหยังครับ
กินบักหุ่งซื่อๆ
โอ้เอาอุ้ยบ่ต่ำให้เรานำเมื่อกี้นี่
บักหุ่งในดอก
อ้วนอุ้ยเอาของเจ้าของมาถือไปแล้วกินของผู้อื่นบัดนี้ ก็แซ่บแต่ว่า <laughs> อายกูคือแต่ว่า
อ๋อแจ่วตำบักหุ่งอีกเทื่อหนึ่ง
เออ เลขก็บ่ถึงเป็นสิล่ะคันเลขถือบ่กินได้จังซี่
ถือบ่พ่อ ถือบ่นี่
ถือเขากิน
บ่ซื้อตัวใด
โอ้แค่เขา
บ่ทันได้โจกอยู่
นั่นครับนั่นเด้เขา
ข้างหลังเจ้าพุ่นแหม
ไอ้ลอตเตอรี่สี่ใบ
นี่
ลอตเตอรี่สี่ใบนี่ถูกรางวัลบ่
ถือบ่
เสีย
เอ้า ไข่จั่งใด
เอาได้ลอตเตอรี่เนาะ
อ๋อ
โอเคก็ตำ
ไข่ได้ลอตเตอรี่สี่ใบ
เออแค่ได้ลอตเตอรี่สี่ใบแต่ว่าบ่ถูก
แล้วก็ว่าไหนก็
เนาะ
ตำบักหุ่งแซ่บบ่
<laughs> ก็ยังว่าเพิ่นตำศพอยู่
เมื่อวานเนี่ยเอามากินด้วยพี่ก็ได้พอแล้วลงกินน้ำนี่
แล้ว
สิกินน้ำบ่
มันบ่
คันกินสิไปเอาสารมาปูพี่
เออ
บ่นี่
หรือเอาเจ้า
<laughs>
บ่แบ่งมาแล้วคนนึง
ครับพี่น้อง ออกจากห้องบนครับ ที่ได้กลับเต็นท์แล้ว เพื่อจะ เตรียมตัวแต่งหน้า ด้วยเลยครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ผมนั่งซื้อคุย สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วพี่น้อง โอ้ย คืนนี้นอนม่วนแน่เด้อ ครับพี่น้องครับ เมื่อคืนอยากฉีด
ปีละบ่
สาดใบเดียว ใบเดียวพอพับเครื่องพร้อม ประมาณนี้นะครับมองอยู่มองเศร้าคืนนี้นะครับ บ้านหนองไฮ ตำบลหนองเรืออำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้องมื้ออื่นก็อยู่ขอนแก่นแต่ว่าอยู่อำเภอเมืองนะครับพรุ่งนี้ เราจะอยู่ เราจะอยู่เอ่อ ขอนแก่น สามคืนนะครับ แล้วก็ วันที่สิบแปด <coughs> นะครับมื้อ เราจะเดินทางไปที่อำเภอท่าบ่อ
หนองคาย
จังหวัดหนองคายครับมื้อนี้อยู่หนองเรือนะครับสิบแปด
ถ้าไม่บอล่ะ
ฮะ
ไปพวกปินเลย
ไป ปรึกษากันก่อน ครับนี่ <coughs> ขอบคุณพี่ฮอตดีครับสำหรับครีมลงผิวเมื่อวานนะครับ
แน่
หลังจากที่ผมแขนมืดมากกระลายมือเพราะมันเหมิดนะครับเมื่อไม่ได้ไปซื้อมาเถอะ นี่ครับเสื้อเอ้ยลืมไหนๆเนาะขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณ นะครับสำหรับเสื้อนะครับจาก
ไปล่ะ
นะครับ ขอบคุณจากเสื้อเสื้อจากพ่อดลด้วยครับนี่ครับฝากช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ด้วยครับขอบคุณพ่อดลครับสำหรับเสื้อสวยๆนะข้างหน้าก็จะเป็นนี่ธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ เสื้อสีชมพูครับพี่น้องครับ ขอบคุณพ่อดลมากๆนะครับ นี่พี่น้องครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรครับ พี่น้องไม่มีอย่างไรแล้ว
นี่อะไรอีกแล้ว
อากาศนี่ครับ จุดไม้ตานิตากอยู่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ อยากหกๆหน่อยจังหน่อย ผมจะได้แต่งหน้าแล้วนะครับจะเอ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพลลำเพลิน Official ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำหรับนี้สักก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย อืมนี่ครับพัดลมหน่อยเห็นยังสีนี่มันธรรมดาได้พัดลมเลยนี่ ผู้ใดเรามาเสียบผู้ใดมาขอเสียบไฟน้ำนอนนี่ พี่น้อง